สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะอยากจะเช็คพลังงานดวงนะคะ สวัสดีนะคะ คนที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอน้อมจิตน้อมพลังงานนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ถือว่า นะมี บุญบารมีร่วมกันนะคะ วันนี้อยากจะขออธิษฐานนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะนะไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ อยากจะรู้ไหมคะว่านะดวงของคุณนะคะที่ผ่านเข้ามานะคะไพ่เล่าเรื่องชาวราศีมังกรนะคะ มังกรในเดือนพฤศจิกายนนะ มาดูกันซิว่า เดือนนี้นะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ พลังงานนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะ มาดูกันสิคะนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จงเปิดดวงของชาวราศีมังกรนะคะนะ ว่า ดวงของคุณนะคะ จะชี้จะเปิดไปในทิศทางไหน นะชาวราศีมังกรตั้งจิตตั้งใจนะคะ นี่คือพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ มา ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะหยิบให้นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มาดูไพ่เล่าเรื่องของชาวมังกรนะ ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ Two of Cups นะคะ ขึ้นมาเลยนะ 2ถ้วย ชาวราศีมังกรบอกเลยสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ คุณนะคะ เจอคู่แท้แล้ว ยินดีด้วยนะคะ เจอคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะนะสำหรับใครที่มีครอบครัว นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีน้องหรือท้องนะ คุณจะมีคู่บุญ คนที่โสดอยู่ยินดีด้วยนะคะ คุณจะเจอคู่แท้ คนที่ชอบคนที่ใช่นะคะ เจอแล้วนะสำหรับชาวราศีมังกร ข่าวดีนะคะ ข่าวดีเลย และในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะคะ แลจะเป็นมังกรจริงๆ แลจะมีไฟมีพลังนะคะ ลุกชู่ขึ้นมาเลย และมันขึ้นมาเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกร จะมีคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดี นะคะ จะมีคนรักคนเมตตาเข้ามานะคะ มาเกื้อกูลคุณนะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะ ว้าว ข่าวดีของชาวมังกรนะ ช่วงนี้มีแต่คนรักนะคะ แฟนรักนะ คุณมีเสน่ห์ในตัว คุณมีออร่านะคะชาวราศีมังกรนะ และ ในช่วงนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณจะมีคู่ค้ามีคนรักมีคนสนับสนุน มีคนเมตตาด้วยนะชาวมังกรนะคะ ต่อไปดูไพ่ใบที่2กันสิว้ายคุณได้ The Chariot ชาวราศีมังกรข่าวดียินดีด้วยสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอัพเงินเดือนยินดีด้วยนะคะ คุณมีหัวหน้าที่เขารักคุณคอยสนับสนุนคุณนะคะคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะนะ มันฟูมันมีความสุขงานที่มันทำอ่ะ จากที่ไม่มีใครมองคุณเลยอะค่ะทำงานอยู่ในที่ลับที่มืด หลังจากนี้แลจะมีอำนาจกว่าผู้อื่น นะคะหัวหน้ารักนะคะบอกเลยว่าปีนี้โบนัสของคุณนะคะจะได้เต็มน้ำเต็มเนื้อ นะคะงานมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะ ผลักดันคุณนะคะให้ขึ้นเป็นที่หนึ่ง นะคะ และชาวราศีมังกรท่านใดที่ อยากรับข้าราชการท่านใดที่มีเกณฑ์ที่จะไปสอบ มีเกณฑ์จะได้ติดข้าราชการนะคะยินดีด้วยนะคะ และก็ขึ้นมาเลยว่าชาวราศีมังกร มีเกณฑ์จะได้ถอยรถใหม่ป้ายแดง มีเกณฑ์การได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นโตวะชาวราศีมังกรเนี่ย นะคะดวงคุณดีมากเลยนะชาวราศีมังกรเดือนพฤศจิกายน นะคะ อยากจะบอกว่าคุณจะมีรถคู่ใจคุณจะเจอรถคู่บุญและคุณก็จะเจอคู่แท้นะคะจากที่เคยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะหลังจากนี้เราฟังข่าวดีได้เลยนะคะ วายใบสุดท้ายแล้วกัน เพราะไพ่คุณดีมากใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ Queen of Pentacles นะคะถือว่าที่สุดแล้วเนาะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ยินดีด้วย ใครที่เป็นชาวราศีมังกรที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณจะเป็น ซูสีไทเฮาคุณจะเป็นเศรษฐีนีนะคะคุณจะมีทรัพย์สินมีที่ดินเป็นคนที่ชอบเก็บเงินเก็บทองซื้อทองเก็บไว้เป็นคนที่มีทรัพย์สินพอสมควร นะคะเป็นนักสะสมตัวยงเก็บเงินเก่ง นะคะเก็บเงินเก่งนะคะซื้อเพชรซื้อทองนะคะซื้อของ ที่คุณชอบนาฬิกาที่สะสมนะคะ ของแบรนด์เนมนะคะที่คุณชอบนะคะที่ดิน นะคะบ้านรถนะคะบอกเลยว่าคุณจะมีความมั่งคั่งจริงๆนะชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะมองว่ามีข่าวดีแล้วกัน นะคะข่าวดีซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแบบ จะได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นโตมีเกณฑ์การถอยรถป้ายแดงมีเกณฑ์การจะได้ซื้อที่ซื้อทาง นะคะและบอกเลยว่าคู่ของคุณที่คุณคบอยู่หรือคุยอยู่นะคะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานมีเกณฑ์จะได้แต่งงานละกันนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักนะคะ จะเจอคู่แท้นะคะยินดีด้วยนะคะตามหากันจนเจอนะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะนี่คือคู่บุญบารมีของคุณเองนะคะจะอยู่กันยันแก่เฒ่าเลยนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ชอบที่ใช่นะ และชาวราศีมังกรเนี่ยคือธาตุดินเลยนะ มันขึ้นมาเลยนะคะราชินีถือเหรียญธาตุดินเลยนะคะช่วงนี้นะความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยคุณเกิดขึ้นแล้วอะค่ะนะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยใดๆก็แล้วแต่นะคะดวงคุณมันดีมากเลยนะราศีมังกร นะคะมัน perfect มากชาวราศีมังกรจะเจอคู่แท้ในเดือนนี้ นะคะเจอคู่แท้เลยเจอหุ้นส่วนที่ดีมีเกณฑ์ถอยรถใหม่ป้ายแดงมีเกณฑ์การสอบติดข้าราชการมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หัวหน้านะคะคอย support ผู้หลักผู้ใหญ่คอย support นะคะการเดินทางรถให้โชคนะคะ รถให้โชคนะคะ และอยากจะบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ที่ดินเพิ่มเติมได้มรดกนะคะ มีเกณฑ์มีเงินมีทรัพย์มีความสุขนะคะบ้านให้โชคเจ้าที่ให้โชคสิ่งดีๆนะคะบอกเลยชาวราศีมังกรคุณจะเจอสิ่งดีๆแน่นอนนะ เอาเดี๋ยวขอให้ สักหนึ่งใบนะคะอีกสำรับแล้วกันนะคะ ชาวราศีมังกรน่ะไพ่ดี ไพ่ดีมากบอกเลย นะคะ ความรักสมหวังการเงินมานะคะสิ่งของข้าวของชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดงอยากได้ก็จะมานะคะในเดือนนี้ถือว่าได้ นะคะ ขอ หนึ่งใบหนึ่งใบแล้วกันสำหรับนี้อยากจะบอกว่าไง สำหรับนี้นะคะอยากจะบอกว่าสิ่งไหนที่ชาวราศีมังกรคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะคะมันเหนื่อยมันหน่ายนะคะบอกเลยนะชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งหมดหวังขอให้คุณมีพลังมีอำนาจมีไฟลุกขึ้นสู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของคุณนะคะคุณสู้รอบนี้คุณมีแต่รวยนะคะมีแต่พุ่งนะคะมีแต่แสงสว่างอำนาจวาสนาบารมีของชาวราศีมังกรรอคุณอยู่ขอให้คุณลุกสู้นะคะคุณจะชนะนะคะคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะจะแพ้ภัยนะดวงคุณมีเกณฑ์ที่จะเปิดแบบมากๆเลยมีเกณฑ์ได้รับสิ่งที่อยากจะได้รถคันใหม่ นะคะ คนรักนะคะที่อยู่เคียงข้างคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ การแต่งตัวสวยดูดีหรูหราหรือ perfect นะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ และบ้านที่ดินเงินทรัพย์สินมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ชาวราศีมังกรได้แน่นอนนะคะ ฟันธงนะ ในเดือนพฤศจิกายนบอกเลยคุณจะเจอข่าวดีนะคะ รอรับเตรียมรับได้เลยนะคะ บุญจะหนุนส่ง บุญหนุนส่งนะคะ พลังอำนาจของคุณ คุณจะได้แต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ได้แต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ รับพลังงานนี้กลับไป ขอให้คุณดวงดีดวงเปิด ขอให้องค์เทพเทวดานะคะ จงปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีมังกรให้มีแต่รวยมีแต่รวย ดวงพลิกร้ายกลายเป็นดีนับตั้งแต่วินาทีนี้ค่ะ